มือเฆี่ยนหญิงทีมแรกแห่งอาเจะดำเนินรายการโดยจ่าอาร์ต เป็นอีกครั้งที่จังหวัดอาเจะจังหวัดบนเกาะสุมาตราทางตะวันตกสุดของประเทศอินโดนีเซียกลายเป็นที่พูดถึงโดยเฉพาะในหน้าสื่อตะวันตกโดยเฉพาะบทลงโทษอย่างการเฆี่ยนตามกฎหมายชารีอะห์กฎหมายศาสนาที่ยังคงเข้มงวดที่โลกพัฒนาแล้วมองว่าเป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนโหดร้ายทว่าการเฆี่ยนในอาเจะเองไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือประชาชนบางส่วนยังคงมองว่าเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อคงไว้ซึ่งระเบียบทางสังคมและนับว่าเป็นบทลงโทษที่ปราณีมากแล้วในการลงโทษผู้กระทำผิดกฎหมายศาสนาไม่ว่าจะเป็นการแสดงความรักของหนุ่มสาวในที่สาธารณะการมีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงานการร่วมเพศของคนเพศเดียวกันเรื่อยไปจนถึงความผิดทั่วๆไปอย่างการพนันรวมถึงการดื่มสุราเป็นต้นแน่นอนว่าการลงโทษลักษณะดังกล่าวส่งผลให้เกิดเสียงวิจารณ์จากกลุ่มสิทธิมนุษยชนเกิดการวิจารณ์ผ่านสื่อไม่เว้นแม้แต่นักการเมืองอินโดนีเซียเองแม้ประธานาธิบดีอินโดนีเซียเองก็เรียกร้องให้เลิกการเฆี่ยนในที่สาธารณะลงแต่ก็พูดถึงจังหวัดอาเจะจังหวัดที่มีแนวคิดอนุรักษ์นิยมอย่างลึกซึ้งอยู่น้อยมากส่วนหนึ่งเนื่องจากกฎหมายศาสนาในอาเจะนั้นเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงเปิดทางให้จังหวัดอาเจะปกครองตนเองเมื่อปีคริสต์ศักราช สองพันห้า สิ้นสุดการก่อความไม่สงบเพื่อแบ่งแยกดินแดนในพื้นที่ที่กินเวลาหลายสิบปีลงล่าสุดหน่วยงานปกครองบันดาอาเจะเมืองเอกของจังหวัดอาเจะมีพัฒนาการด้านการเฆี่ยนมากขึ้นด้วยการตั้งทีมเฆี่ยนที่เป็นผู้หญิงทั้งหมดขึ้นมาเป็นครั้งแรกเพื่อทำหน้าที่เฆี่ยนผู้กระทำผิดหญิงแทนที่มือเฆี่ยนชายที่ทำหน้าที่นี้มาโดยตลอดภาพเผยแพร่ผ่านสื่ออย่าง เอ เอฟ พี แสดงให้เห็นหญิงใส่หน้ากากพร้อมด้วยชุดเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวสีน้ำตาลปิดบังตัวตนถือไม้เรียวก้านยาวหนาลงมือเฆี่ยนหญิงผู้กระทำผิดในที่สาธารณะเป็นครั้งแรกในเมืองบันดาอาเจะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาผมว่าเธอทำได้ดีนะเทคนิคของเธอดีทีเดียวชัดวันผู้บัญชาการตำรวจชารีอะฝ่ายสืบสวนเมืองบันดาอาเจะระบุเหตุผลหนึ่งของการตั้งทีมเฆี่ยนที่เป็นผู้หญิงส่วนหนึ่งเป็นผลจากผู้กระทำผิดที่เป็นผู้หญิงมากขึ้นผลจากการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตที่ทำให้โลกแคบลงในยุคปัจจุบันอย่างไรก็ตามการที่จะโน้มน้าวให้ผู้หญิงเข้ามาทำหน้าที่ดังกล่าวก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจชารีอะในอาเจะต้องใช้เวลานานนับปีก่อนที่จะรวมทีมผู้หญิงแปดคนเพื่อเข้ารับการฝึกอบรมเพื่อเรียนรู้เทคนิคการเฆี่ยนที่ถูกต้องรวมไปถึงเรียนรู้แนวทางการเฆี่ยนเพื่อไม่ให้ผู้กระทำผิดได้รับบาดเจ็บมากจนเกินไปเราฝึกพวกเขาเพื่อทำให้แน่ใจว่าพวกเขาพร้อมทั้งด้านจิตใจและมีเทคนิคการเฆี่ยนที่ถูกต้องชัดวันระบุและว่าความลับของการเฆี่ยนที่สำคัญที่สุดคือการข้ามอุปสรรคทางจิตใจ นั่นก็คือต้องไร้ปราณีกับผู้ที่ละเมิดกฎของอัลเลาะห์ปัจจุบันตำรวจชารีอะห์ในอาเจะยังคงลาดตระเวนต่อเนื่องตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน โดยเฉพาะในบรรดาอาเจะเมืองที่มีประชากรราว สองแสน คน ตำรวจชารีอะห์มีอำนาจในการจับกุมชายและหญิงที่นั่งใกล้กันเกินไป มีดุลพินิจในการเลือกที่จะตักเตือนและปล่อยตัวไป หรือในบางกรณีสามารถนำตัวไปคุมขังหากเห็นว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม เช่นการรวมตัวของชายหญิงในร้านกาแฟ มุมมองของชาวบ้านในอาเจะส่วนหนึ่งยังคงเห็นด้วยกับกฎหมายดังกล่าว บางส่วนมองถึงขั้นว่ากฎหมายยังคงปราณีกับผู้กระทำผิดจนเกินไป ชารีอะห์ในอาเจะยังคงมีความปราณี นายไซฟูล เต็งกู พลเมืองชาวอาเจะระบุและว่าอาเจะต้องมีบทลงโทษที่รุนแรงกว่านี้ เช่นการปาหินไม่ใช่แค่การเฆี่ยน ใครที่ทำผิดอย่างการค้าประเวณีควรถูกปาหินสักหนึ่งร้อยครั้ง ยิ่งกว่านั้นผู้บริหารเขตปกครองจังหวัดอาเจะจังหวัดที่มีประชากร ห้า ล้านคนของอินโดนีเซียเอง เคยเสนอโทษถึงขั้นตัดศีรษะสำหรับโทษร้ายแรง แต่รัฐบาลกลางอินโดนีเซียได้เบรกเอาไว้ก่อน จังหวัดอาเจะตกเป็นข่าวในเรื่องของการใช้กฎหมายศาสนาอย่างเข้มงวด ไม่ว่าจะเป็นการออกฟัตวา หรือคำสั่งทางศาสนา แบนเกม พับจี เกมในสมาร์ทโฟนชื่อดัง รวมถึงการคัดค้านการจัดตั้งลีกฟุตบอลหญิงในประเทศ โดยเฉพาะการลงโทษด้วยการเฆี่ยนนั้นจะได้รับความสนใจจากสื่อต่างประเทศเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามฝ่ายสนับสนุนการบังคับใช้กฎหมายศาสนาในอาเจะระบุว่าผู้กระทำผิดละเมิดกฎหมายศาสนาในอาเจะส่วนใหญ่เลือกที่จะถูกเฆี่ยนเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจำคุกอย่างไรก็ดี กลุ่มสิทธิมนุษยชนมองว่าการเฆี่ยนนั้นอาจส่งผลรุนแรงถึงขั้นทำให้หมดสติ หรือต้องเข้าโรงพยาบาล โดยเฉพาะโทษหนักสำหรับการกระทำผิดรุนแรง ซึ่งรวมไปถึงการมีเพศสัมพันธ์กับเพศเดียวกัน อาจถูกเฆี่ยนได้มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งเลยทีเดียว สำหรับผู้หญิงการตกเป็นผู้กระทำผิดนั้นอาจส่งผลร้ายแรงกว่า เนื่องจากสามารถนำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศได้ ขณะที่การแจ้งความกรณีล่วงละเมิดดังกล่าว โดยไม่มีหลักฐานก็อาจทำให้ถูกเฆี่ยนเสียเองในข้อหาแจ้งความเท็จ ด้านกลุ่ม Human Rights Watch รวมถึงองค์การนิรโทษกรรมสากล เคยประณามการลงโทษด้วยการเฆี่ยนเอาไว้ว่าเป็นความป่าเถื่อนไร้มนุษยธรรม และเป็นการลงโทษที่เทียบเท่ากับการทารุณกรรม อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ของเมืองอาเจะยังคงยืนยันว่าการลงโทษด้วยการเฆี่ยนในอาเจะนั้น ยังคงเบากว่าประเทศมุสลิมอนุรักษนิยมอย่างซาอุดีอาระเบียอยู่มาก เราไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อทำร้ายผู้คนด้วยการเฆี่ยนพวกเขา ซาเฟรียดี เจ้าหน้าที่ปกครองของอาเจะระบุว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือผลลัพธ์จากความอับอายกับผู้กระทำผิด เช่นนั้นแล้วพวกเขาจะไม่ทำผิดอีก ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ่าอาร์ตด้วยนะครับ